หลังจากที่เราล้างแล้วนะครับ pilot นะครับเป็นยี่ห้อ Bermad นะครับ PB #2นะครับก็นี่ครับแผ่นไดแฟรมสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาประกอบนะครับวิธีประกอบก็ ประกอบ กลับเหมือนเดิมนะครับก็1เราก็จะใส่ตัวแกน ตัวสกรูปรับแรงดันนะครับกับ nut เข้าไปก่อนอันนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ ใส่เข้าไปนะครับ โอเคต่อมาแล้วก็ ประกอบสปริงกับแผ่นตัวแหวนนะครับแผ่นแหวนรองสปริงนะก็สังเกตว่ามันจะมีด้านบ่านะครับเอาด้านบ่าให้อยู่กับให้เข้ากับสปริงนะครับนี่ครับแล้วก็ด้านนี้ติดกับตัว body ด้านบนนะครับแล้วก็ใส่ไป แล้วก็ดูว่าบ่าไหมถ้าบ่าได้ก็ลงไปนะครับอันนี้คือตัวด้านบนนะครับ <coughs> ต่อมาเราก็จะมาประกอบตัว body ด้านล่างนะครับ body ด้านล่างเราก็จะประกอบจากข้างล่างกลับไปนะครับ แกนดันน้ำนะครับแกนทางน้ำนะครับด้านทางน้ำนะครับเดี๋ยวอธิบายอีกทีว่ามันทำงานยังไงเดี๋ยวประกอบเข้าไปก่อน ผมประกอบเข้าไปนะครับ ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับดันขึ้นนะครับเนี่ยครับสังเกตมันก็จะมีอยู่มันจะคอนได้แต่เราก็พยายามค่อยๆใส่ให้มันขึ้นมาด้านบน นะครับ จากนั้นสปริงนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตัวปิดตูดด้านล่างนะครับใส่ลงไป แล้วก็ขัน นะครับ อันนี้คือการประกอบนะครับประกอบแล้วก็อันนี้ก็ขันให้ตึงมือนะครับเอาเครื่องมือขันให้ตึงมือนะครับเสร็จนั้น เราก็ประกอบแผ่นไดแฟนที่เราล้างนะครับก็สังเกตได้ว่า เราถอดยังไงประกอบอย่างนั้นนะครับใส่ลงไปนะครับก็ให้ดูว่าให้มันเข้า ตัวร่องดีๆนะครับขยับเข้าร่องแล้วก็ตัว เป็นพลาสติก เป็นล็อกตัวแผ่นไดแฟมอีกทีนะครับกดทับแผ่นไดแฟมนะครับก็ให้มันเข้าล็อกพอดีนะครับ เสร็จปุ๊บเข้าแล้วเราก็จะประกอบเข้ากับตัว body นะครับ โอเค แล้วก็ใช้มืออัด ใช้มือบิดให้แน่นหรือก็แค่นี้มันก็ใช้ได้แล้วแต่ก็ถ้ากลัวป้องกันหน่อยก็เอาเครื่องมือมาบิดตึงมือนิดเดียวนิดเดียวพอนะครับ